อะไร ครับผมสวัสดีครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สรพรรณ ขั้นเทพต้มแซ่บ สาขาสองอยู่ที่ตลาด เงินเพิ่มพูนนะครับผมตลาดเงินเพิ่มพูนตลาดกว้างขวางไงพี่น้อง เดี๋ยวมาอยู่ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกสามล็อกสี่ อยู่ล็อกที่สี่เนาะครับผมเนาะอยู่โซนด้านหน้านะครับผมเนาะสาขาสองนะครับพบกับเชฟจีกระตือกเดี๋ยวเขาไปเบื้องร้านว่าตั้งอยู่หม่องไหนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวตามไปครับผม ผมตอนนี้ก็กำลังเตรียมร้านนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมอันนี้ก็เป็นร้านสรพรรณ ขั้นเทพต้มแซ่บสาขาสองนะครับผมเนาะอยู่อยู่ล็อกที่สี่นะครับ อ่า ดี สี่นะครับผมพี่น้อง ดี สี่ ครับอยู่โซนดีนะครับผมเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ลาบผมต้มแซ่บลาบก้อยซอยจุมีครบวงจรนะครับ อ่าพบกับอ่าเชฟ จิกกระตือกนะครับผมมื้อนี้ครับเชิญเชฟจิกกระตือกครับ แล้วก็ มือมือขวามือซ้ายนะครับผมที่ตลาดเงินเพิ่มพูน ครับผมฝากมาอุดหนุนได้นะครับผมเนาะ แล้วก็อยู่ที่ ดี สี่ อ่าตลาดเงินเพิ่มพูนหากผู้ใดอ่า ต้องการอยากมาค้ามาขายนะครับผมเป็นพี่น้องป้องปายผู้เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากหาตลาดลงตลาดนี่ก็กว้างขวางดีสะอาด นะครับผมเป็นต้องการพ่อค้าแม่ค้ามาเพิ่มนะครับเพิ่นก็จะสร้างตลาดเพิ่มอยู่ด้านหลัง เหมาะสำหรับมาลองเบิ่งนะครับผมเนาะตลาดครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าล็อกตลาดของเขาขะเยา ครับกว้างขวางสะอาดเป็นล็อกอยู่แบบนี้นะครับผมเนาะก็มาได้มีตลาดทุกวันนะครับผมสำหรับตลาดเงินเพิ่มพูนฝากมุ่งนุนนะครับผม ครับผมนี่สรพรรณ ขั้นเทพต้มแซ่บสาขาสองนะครับเชฟจิกระตึกลงนี้นะครับผมประจำทุกวันอาทิตย์นะครับผมทุกวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวก็จะเพิ่มให้ได้นะครับผมว่า แล้วแต่ลูกค้าว่าถ้าเพิ่น ต้องการเพิ่มทุกวันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับฝากมุ่งนุนด้วยนะครับผม